ปัจจุบันสังคมไทยของเรายังคงต้องการกำลังคนในการพัฒนาคนอยู่จำนวนมาก และเยาวชนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ถูกฝึกฝนให้มีศักยภาพมากพอในการที่จะพัฒนาเยาวชนด้วยกันเอง เราเรียกกลุ่มเยาวชนนี้ว่าเยาวชนนักพัฒนาที่เกิดจากการรวมกลุ่มกันของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ก่อตั้งโดยนายเอกชัยเชิงชาย นักพัฒนาสังคม
จุดเริ่มกิจกรรมในส่วนของการรวมกลุ่มมาเป็นวิทยากรเนี่ยเราเริ่มจากความสนใจของกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เราเคยทำงานด้านเด็กเยาวชนด้วยกัน เพราะเราไปอบรมเราไปสัมมนาเรารู้สึกว่า บางทีบรรยากาศในการอบรมหรือว่าการเป็นกิจกรรมเชื่อมในแต่ละหัวข้อบรรยายเนี่ยมันไม่มีพอไม่มีเนี่ยมันคนที่ไปร่วมประชุมก็รู้สึกว่ามันดูว่ามันไม่สนุกสนานไม่มีอะไรที่จะแรงเป็นแรงดึงดูดใจเราก็เลยมาคิดกันว่าถ้าสมมติว่าเรามีกระบวนการซึ่งเป็นกิจกรรมในการนำเข้าสู่บทเรียนหรือเป็นกิจกรรมที่เชื่อมในหัวข้อต่างๆเนี่ยมันน่าจะดีเราก็เลยรวมกลุ่มกันขึ้นมาโดยเป็นกลุ่มน้องๆเยาวชนที่เขาเคยทำงานสตาฟสโมสรองค์กรในโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็มารวมกลุ่มกันแล้วก็มาฝึกฝน
เมื่อวันที่ 15 ถึง 16 กันยายน 2561 ที่ผ่านมานั้น ได้มีการจัดกิจกรรมในกิจกรรมที่มีชื่อว่า รักออกแบบได้ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรือ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งหน้าที่หลักของนักพัฒนาเยาวชนกลุ่มนี้ คือการให้ความรู้และสร้างสีสันให้กับกิจกรรม
ครับก็คือ เพื่อนชักชวนมาครับมีพี่อยู่บ้านเขาเป็นประธานสภาเด็กของอำเภอแล้วเขาชวนมาเป็นของตำบลครับผมก็เลยขับเคลื่อนมาเรื่อยๆระดับตำบลระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดครับ
อยากมีส่วนร่วม กับพวกพี่วิทยากรและอยากมีความรู้เกี่ยวกับการอบรมในครั้งนี้ครับเป็นจิตอาสาครับผม
ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเราเนื้อหาเนี่ยนะฮะเรามีเป้าประสงค์ในการจัดนะฮะก็คือเป็นการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะมีหลักสูตรกิจกรรมที่แตกต่างกันเช่นในกลุ่มเด็กเยาวชนเนี่ยก็จะมีเป็นประเด็นปัญหาที่มันมีขึ้นในแต่ละพื้นที่เช่นเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการ อาชญากรรม เด็กแว้นเด็กซิ่งใช่ไหมฮะหรือในประเด็นที่มันเป็นประเด็นส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเช่นการพัฒนาบทบาท สภาเด็กและเยาวชนการพัฒนาองค์กรกลุ่มเด็กและเยาวชนหรือเป็นค่ายในเรื่องของค่ายธรรมะค่ายคุณธรรมจริยธรรมหรือเป็นประเด็นเรื่องของรักสิ่งแวดล้อมเราไม่เคยตั้งใจว่าจะไปมีเพศสัมพันธ์เลยแต่ว่าถึงตรง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้นะคะ ก็จะเอาไปเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็คนรู้จักได้รู้
น้องๆนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็จะได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ความเข้าใจนะครับต่างๆสำหรับโครงการที่จะช่วยแนะแนวแนะนำนะครับ ให้น้องๆปฏิบัติตัว ได้ถูกต้องนะครับ ในขณะเรียนหรือว่าในช่วงขณะที่เป็นวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มเยาวชนนะครับ จะได้ไม่ต้องเขาเรียกว่ายังไงฮะจะ ไม่ต้องมีความเสี่ยงนะครับในจุดนี้
จากความรักในจิตอาสานำมาสู่การพัฒนาเพื่อการเปลี่ยนแปลงในตัวบุคคล เนื้อหาที่สรรสร้างไม่น่าเบื่อ ชุดความรู้วิชาการที่สนุกสนาน เข้าใจง่าย ภายใต้มิติของกระบวนการพัฒนาคนให้คิดบวก นำไปสู่กิจกรรมที่สร้างสรรค์ จากเยาวชนสู่เยาวชน
ก็ฝากน้องๆเยาวชนที่สนใจนะครับว่าอาจจะไม่ใช่มาทำงานกับเราแต่ว่าอยู่ในโรงเรียนในสถานศึกษาเนี่ย เวทีของกิจกรรมเนี่ยมันเป็นเวทีของการสร้างคนและมันเป็นเวทีของการเรียนรู้เรามาเรียนหนังสือเนี่ย3 ปี 6 ปีที่อยู่ในโรงเรียนม.3 ม.6 ถ้าเรามุ่งในเรื่องของการเรียนเราก็จะได้งานวิชาการเต็มที่แต่ถ้าเราลองอุทิศเวลาบางส่วนบางวัน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไปทำกิจกรรมเนี่ยสิ่งที่เราจบออกไปเราจะได้มากกว่าเพื่อนคือวิชาคนวิชาการทำงานในสังคมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทริคที่สำคัญในการที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานต่อไปในอนาคตได้ครับขอบคุณครับ